จิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ประกอบไปด้วยความรักและความเมตตา เป็นทางมาแห่งสันติภาพอันไพบูลย์ เป็นคุณธรรมพื้นฐาน ที่จะทำให้มนุษยชาติ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พลังมวลแห่งใจที่บริสุทธิ์ จะช่วยเปลี่ยนแปลง กระแสโลก ที่กำลังร้อนแรงด้วยไฟกิเลส ให้เป็นกระแสแห่งความดี ที่ลุกเงียบไปในบรรยากาศ มวลมนุษยชาติจะได้ปรองดองกัน มีอะไรที่พอจะแบ่งปันกันได้ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป โดยถือว่า สมบัติทั้งหลายเนี่ยเป็นของกลางของโลก โลกทั้งโลกก็คือบ้านหลังใหญ่ ที่มีสมาชิกในบ้านมากมาย พวกเราทุกคนก็คือหมู่ญาติเดียวกัน ที่ยังต้องเดินทางไกล ในสังสารวัฏ ไปสู่ฝั่งอายตนะนิพพาน มีวาระพระบาลีที่สุเมธดาบสโพธิสัตว์ กล่าวสอนตนเองว่า ดูก่อนสุเมธดาบส ท่านพึงบำเพ็ญ แม้ปัญญาบารมีให้บริบูรณ์ ท่านจะได้เว้นใครๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคนชั้นต่ำ ชั้นกลางและชั้นสูง พึงเข้าไปหาบัณฑิตทั้งหมด ไต่ถามปัญหา ภิกษุผู้ถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร เดินไปบิณฑบาตตามลำดับตรอก ไม่ละเว้น ตระกูลใดๆ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลชั้นไหน ได้อาหารพอยังชีพฉันใด แม้ท่านก็ฉันนั้น เข้าไปหาบัณฑิตทั้งปวง ไต่ถามปัญหา จะได้เป็นพระพุทธเจ้า การสร้างบารมีนั้น ไม่ใช่ทำกันเพียงชาติสองชาติ แต่ต้องทำกันยาวนานนับเป็นอสงไขยชาติ และต้องอาศัย กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ เกินกับความนึกคิดของปุถุชนทั่วไป แม้ว่าภพชาติ จะมาตัดช่วงจังหวะ การสร้างบารมี ให้ได้รูปกายใหม่ เกิดในสถานที่ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการสั่งสมบารมีบ้าง ทำให้บางจังหวะของชีวิต ต้องหลงลืมประมาทชะล่าใจไปบ้าง แต่พอได้โอกาส ก็ต้องสร้างความดีกันต่อไป การสร้างบารมีในระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จะต้องมีมโนปณิธานที่แน่วแน่ และยังต้องอาศัย กำลังใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว สร้างไปจนกว่า บุญบารมีจะแก่รอบ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้กล่าวถึงแนวคิด การสร้างบารมี ของพระบรมโพธิสัตว์ ว่าท่านจะต้องเริ่มจากทานบารมีเป็นอันดับแรก เพราะเป็นเสบียงที่สำคัญ ในการเดินทางไกล ในสังสารวัฏ และจะได้อาศัยเสบียงนี้น่ะ หล่อเลี้ยงตนเองและหมู่คณะอีกด้วย จากนั้นก็บำเพ็ญศีลบารมี ชำระกายวาจาใจให้สะอาด บริสุทธิ์อยู่เสมอ เป็นการรักษาสภาวะ ปกติของตัวเอง จะได้บังเกิดในภพภูมิที่เหมาะ ต่อการสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ และจะทำให้ หนทางการไปสู่ อายตนะนิพพานใกล้เข้ามา และท่านก็บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ฝึกตัวไม่ให้ไปยึดติด ในลาภยศสรรเสริญ ไม่เกาะเกี่ยวในเบญจกามคุณทั้งห้า สลัดให้หลุดจากสิ่งที่ทำให้เนิ่นช้า ให้ใจเกาะเกี่ยวอยู่ ในกระแสของพระนิพพานอย่างเดียว เมื่อพิจารณาบารมีทั้งสามอย่างนี้แล้ว อะไรอีก ที่จะเป็นเหตุ ให้ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านตรวจตราแล้วก็พบว่า อวิชชา คือความไม่รู้น่ะ ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ไม่สามารถ หลุดพ้นจากภพทั้งสามไปได้ ดังนั้น จะต้องแสวงหาความรู้ ตั้งแต่ความรู้จากการได้ยิน ได้ฟัง ที่เป็นสุตตมยปัญญา จากสำนักอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงต่างๆความรู้จากการพินิจพิจารณา ไตร่ตรอง ทดลองด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นจินตมยปัญญา รวมทั้งความรู้แจ้ง คือภาวนามยปัญญา อันเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา มาข้ามภพข้ามชาติ ต้องอาศัยความรู้เหล่านี้เนี่ย มาทำลายความมืด คืออวิชชาให้หมดสิ้นไป เพราะฉะนั้น จะต้องบำเพ็ญบารมีอย่างที่สี่ คือบำเพ็ญปัญญาบารมี และท่านก็สอนตัวเองว่า ท่านจะบำเพ็ญปัญญาบารมี อุปมาเหมือนภิกษุ ที่เดินบิณฑบาต ไปรับภัตตาหารที่ใดก็ตาม ก็จะบิณฑบาตไปตามลำดับ ไม่ว่าผู้ที่มาใส่บาตร จะมาจากตระกูลไหน วรรณะใด ชนชั้นใดก็ตาม จะเป็นชนชั้นสามัญทั่วไป ชนชั้นกลางเศรษฐีหรือชนชั้นสูง เป็นพระราชามหากษัตริย์ ก็จะรับบิณฑบาตหมด เหมือนกับผู้แสวงหาความรู้ใส่ตัว ความรู้นั้นจะอยู่ในบุคคลใด อยู่ในวัยไหน อยู่ในฐานะใด หรือเกิดในชนชั้นใดก็ตาม ขอให้มีความรู้ที่นำมากำจัดอาสวะกิเลสได้ ก็จะไปขอความรู้จากคนเหล่านั้น ซึ่งลูกๆหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินมาบ้าง ที่บางภพชาติ ท่านเกิดในยุคสมัย ที่หาผู้คนจะรู้ธรรมะสักบทก็ไม่มี แต่รู้ว่าหนุ่มจันทานเป็นคนมีปัญญา ก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปเรียนวิชา หรือบางชาติแค่คำว่าเทวธรรมคืออะไร ก็ไม่มีใครทราบ มีเพียงยักษ์ตนเดียวเท่านั้นที่มีอายุยืน เคยได้ยินได้ฟังมาจากผู้รู้ในอดีต แต่ถ้าอยากรู้ก็ต้องกระโดดเข้าปาก ให้ยักษ์กินเป็นค่าตอบแทน พระโพธิสัตว์ท่านก็ยินยอม โดยไม่เสียดายชีวิตเลย ขอก่อนตายให้ได้ฟังคำว่า เทวธรรมน่ะคืออะไร เพียงเท่านี้แหละ นี่ท่านก็ค่อยๆเริ่ม สั่งสมปัญญาบารมีของท่าน มาอย่างนี้นะจ๊ะ บารมีประการต่อมา ที่ท่านได้ตรวจตราดูดีแล้ว ก็พบว่า ความบกพร่องในตัวน่ะ จำเป็นต้องรีบแก้ไข รีบปรับปรุง จึงจำเป็นต้องมีวิริยะบารมีเข้ามาเสริม คือนอกจากจะมีความเพียรพยายาม ไม่สิ้นสุดแล้วน่ะ อีกนัยหนึ่ง จะต้องเป็นผู้ที่กล้าต่อการเปลี่ยนแปลง แก้ไขตัวเองอีกด้วย คำว่ากล้านี้น่ะมาจากคำว่าวีระ วีระหรือวิริยะ หมายถึงกล้าที่จะแก้ไขความบกพร่องของตัวเอง สิ่งใดที่ไม่ดี เคยชินอยู่กับสิ่งนั้น ก็ปฏิวัติใหม่ให้มันดีขึ้น และกล้าที่จะละเว้น หรือหลีกเลี่ยงความไม่ดีทั้งหลาย ที่เคยทำเอาไว้ก็จะไม่ทำอีกต่อไป สิ่งใดที่ยังไม่เคยทำก็จะไม่ทำ และจากนั้นก็กล้าที่จะพัฒนา คุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นไปอีก ความดีอะไรที่มีอยู่ ก็รักษาไว้ แล้วก็พอกพูนให้มากขึ้น ความดีอะไรที่ยังไม่เคยทำ หรือความดีที่คนในโลกไม่กล้าทำ ท่านก็กล้าทำ เพราะการจะบรรลุประโยชน์อันสูงสุดได้ ก็ต้องบำเพ็ญบารมีที่ยิ่งยวด คนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ที่ไม่ได้ตั้งความปรารถนา จึงตามความคิดของพระบรมโพธิสัตว์ไม่ทัน เพราะท่านกล้าคิด กล้าพูด และกล้าที่จะทำความดีที่ไม่มีใครในโลกเคยทำมาก่อน นี่ก็คือวิริยะบารมีของท่าน เท่านั้นยังไม่พอ ท่านยังสอนตัวเองว่า ท่านจะบำเพ็ญวิริยะบารมี ให้เหมือนกับพญาราชสีห์ ที่ฝึกอริยบทตัวเองมาดีแล้ว ทุกอริยบท ทั้งนั่งนอนยืนเดิน ต้องสง่างาม เพราะว่าราชสีห์น่ะเป็นเจ้าป่า อริยบทก็ต้องเหมาะกับความเป็นเจ้าป่า เวลาราชสีห์นอน ก็รักษาความเป็นเจ้าป่าเอาไว้ มีสติสัมปชัญญะ ไม่กลิ้งเกลือกไปมาเหมือนสุกร เวลาราชสีห์ตื่นขึ้น ถ้าท่าที่นอนไม่เรียบร้อยเหมือนตอนก่อนนอน แม้จะหิวเท่าไหร่ก็จะไม่ยอมออกหากิน จะฝึกใหม่ แม้นอนยังต้องฝึก ความเพียรต้องมากถึงขนาดนั้น ท่านสอนตัวเองแล้วก็ฝึกตัวเองอย่างยิ่งยวดอย่างนั้นทีเดียวนะจ๊ะ ต่อมาเมื่อกล้าทำความดี บางครั้ง เราอาจจะได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เสียงเย้ยหยัน ดูถูกดูแคลนจากคนที่ไม่เข้าใจ บารมีต่อไปที่ต้องรักษาต้องให้ยิ่งยวดขึ้นไปอีกก็คือ ขันติบารมี เพราะเมื่อเรากล้าเปลี่ยนแปลงความไม่ดีที่เคยทำอยู่ กล้าทำความดีที่ใครๆไม่กล้าทำ เสียงค่อนขอดวิพากษ์วิจารณ์ก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ขันติบารมีก็ตามมา ความอดทนเป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง ที่จะชำระกิเลสในตัว จึงต้องรักษาใจนะให้เป็นปกติ ไม่หวั่นไหวในปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่หลงในคำสรรเสริญเยินยอ อันจะเป็นเหตุให้หลงตัวเอง มีความมั่นคง หนักแน่นทั้งนินทาและสรรเสริญดุจขุนเขา พระบรมโพธิสัตว์ ท่านสอนตัวเองว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต นับแต่นี้ไป ท่านพึงบำเพ็ญขันติบารมีให้เต็มเปี่ยม พึงเป็นผู้อดทนได้ทั้งในความนับถือ ทั้งในความดูหมิ่น คนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้างลงบนแผ่นดิน แผ่นดินก็ย่อมไม่กระทำความชอบใจ ไม่กระทำความแค้นใจ มีแต่อดทนอดกลั้นเท่านั้นฉันใด แม้ท่านเมื่ออดทนได้ ในความนับถือก็ดี ในความดูหมิ่นก็ดี จักเป็นพระพุทธเจ้าได้ สำหรับในวันนี้ หลวงพ่อ ขอกล่าวเรื่องการสร้างบารมี ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้โอกาสหน้า จะนำบารมีข้ออื่นๆมาเล่าสู่ลูกๆทุกคน ให้ได้รับฟังกัน จนกว่าจะครบบารมีทั้งสิบทัศ ซึ่งการสร้างบารมีให้ได้ดีเนี่ย ต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ที่เรียกว่าการตั้งผังชีวิต เป็นการวางแผนผังชีวิต ของนักปราชญ์บัณฑิต ที่ท่านตั้งผังกันมาข้ามภพข้ามชาติ เมื่อวางผังแล้วก็สร้างบุญบารมี ซึ่งเปรียบเสมือนเรือแพ เข็มทิศ และเสบียง ที่จะข้ามห้วงน้ำคือโอคะ ไปสู่นิพพานแดนเกษม เพราะฉะนั้น เมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ อย่าได้ลดละความพยายาม ให้ทำตามแผนผัง ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ เช่นเดียวกับพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลายนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศก โรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์